พระคถาชินบัญชรโดยสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังโคสิตารามวรมหาวิหารพร้อมคำแปลโดยพระธรรมโกสาจารย์วัดราชบำรุงชนบุรีตั้งนโมสามจบ นะโมตสัสสะภควะตโตอรหระตโตสัมมาสัมพุทธัสส์นะโมตสัสสะภควะตโตอรหระตโตสัมมาสัมพุทธัสว์นะโมตสัสสะภควะตโตอรหระตโตสัมมาสัมพุทธัสสะระลึกถึงสมเด็จพระพุทธาจารา์โตพรหมรังสีพุทธกาโมละเพปุตตัง ขณาโมละเพทนังอัติกาเยกายยายะเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายะมราชาโนท้าเวสุวรรณโนมรนังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะเชยาสนากตาพุทธาเชตวามารัง สว่านังจตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธ,ธาอัตวีสตินายกาสัพเพปฏิธิตาไมหังมัทเกเตมุนิสราสีเสปฏิติโตไมหังพุโทโธธรรมโมทวิโลเจเนสังโคปฏิติโตไมหังอุเรสพะพ คุณากรโรหะทะเยเมยอนุรุธโธสารีบุตโตจะทักคินีโกนันโยปิติภาคัสมิงโมกคลาโนจะวามเกทักคินีสวเนไมหังอาสุงอานันทราวลากัสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามสโสตะเกเกสโตปิติภาคัสมิง สุริโยว,วะปะพังกโรนิสินโนสีริสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงคโวกุมารกัสโปเทโรมเหสีจิตตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจจังปฏิทถาสิกุนากรโรปุนโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทศีวลีเทรา ปัญจะอิเมชาตานลาเตตีลกามมะเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินสาวกาเอตาสีติมหาเทราชิตวันโตชินโนรสาทะลันตาสีลเตเชนะอังคมังเคสุสันติตาระตนังปุระโตอาสิทักขิเน เมตสุตตกังทชักขังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมระปริตตันจอาตานาติยะสุตตกังอากาเสจทนังอาสิเสสาปาการสันทิตาจินานาวรสังวิตาตตปาการะลังกตาวาตาปิตาทิสันทาตา พาหิรัชัตตุปัตถวาอาเสสาวินยังยันตุอันันตักชินเตชะสาวะสะโตเมสกิปเจนะสธาสัมพุทธปัญชเรชินปัญชระมัดชัมหิวิหะรันตังมหีตะเลสธาปะเลนตุมังสัเพเพเตมหาปุริสาสภาอิเตวมันโตสุขโตสุรโก ินานภาเวนะชิตุปัตโวธรรมานุภาเวนะชิตาดิสังโฆสังขารภาเวนะชิตันตราโยสัตธรรมานุภาเวนะปาลิตโตจรามิชินปัญจเรติข้าขอเชิญเสด็จพระสันเพชรพุทธองค์ นราสภาทรงพิชิตมารและเสนายี่สิบแปดพระองค์นายกสงสงสมยาตันหังกรเป็นต้นมาทรงดื่มแล้วซึ่งรถธรรมจตุสัตว์อันประเศรศสริฐทรงคุณเลิศดิหลกลำ้ำยอดบุญพระคุณนำดิ่งเทพไทยไรวิชาโปรดรับประทับทรง ณที่ตรงกระหม่อมข้าข้าพุทธเจ้าสุขบังคมประนมเชิญขอให้พระพุทธสักยะพระจำเริญประทับบนเสียนเถนปราศนเสริญพระบารมีขอให้พระธรรมะอริยะวิสุทธิสีพระทับจากขุนทีให้ข้ามีปัญญาญาณขอให พระสังฆวิสุทธคุณนาจารย์สถิตประดิษฐานอุระค่ายารู้ไกลให้พระอนุรุตบริสุทธยูหไทยพระสารีบุตรัยโรจนัยนะเบื้องขวาเบื้องหลังพระโกนทัญญาสถิตจิตสาเบื้องซ้ายพระโมคลนาณสถิตสถาพร หูขวาพระอานน์ประชุมชนประนมกรพระราหุนอุดมพรสถิตรวงจรัญญาขอกราบอนุโมทนาสาธุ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 อนุโมทามิ